ประเด็นต่อมาไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับปฏิทินการเมืองเดือนมกราคมเดือดหลายๆเรื่องแน่นอนเลยนะครับสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อย
ครับ
เปิดศักราชใหม่อีกแป๊บเดียวเนี่ย2567เนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงวันที่3นะครับ3ถึงวันที่5มกราคมนะครับก็เป็นเรื่องของ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับในวาระที่1นะครับอันที่จริงเนี่ยล่าช้ามานานแล้วคือเรื่องนี้
ค่ะ
ควรจะประชุมกันตั้งแต่ประมาณสักกรกฎาคมสิงหาแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยแต่นี้ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังตั้งรัฐบาลไม่ได้เลยนะครับก็เลยต้องเลื่อนคือสาเหตุอาจจะมาจากเลือกตั้งที่ช้าด้วยนะครับเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาแล้วก็กว่าจะได้รัฐบาลกว่าจะได้นายกเข้ามา
อืม
บริหารประเทศเนี่ยวันที่ 12มั้งถ้าผมจำไม่ผิด 12 กันยานะครับ
ครับ
ที่นายกแถลงในนโยบายการทำงานต่อรัฐสภานะครับอันนั้นคือเริ่มทำงานดังนั้นทำให้งบประมาณปี 67 เนี่ย มันก็เลยล่าช้ามานะครับต้องประชุมกันวาระแรกในวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 มกราคมเนี่ยครับ ก็เรื่องงบประมาณเนี่ยก็ผมขออธิบายนิดนึงว่าปี 67 เนี่ยงบประมาณที่เขาเรียกอะไรอ่ะ คนไทยทั่วประเทศเนี่ยมีผลประโยชน์ด้วยนะครับอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องใกล้ไกลตัวนะครับการเมืองก็คือเรื่องผลประโยชน์ของเราทุกคน65-66 ล้านคนนะครับ งบประมาณปี 67 เนี่ย เขากำหนดไว้ที่3 ล้าน 3 ล้านล้านนะครับ 480,000 นะครับ 3.4 ล้านล้านกันแล้วกันพูดง่ายๆนะครับเพิ่มขึ้นจากปี
ครับ
66 เนี่ย ประมาณสัก 9.3% นะครับเพิ่มขึ้นจากปี 66 เนี่ยประมาณ 9.3% ก็แยกเป็นงบรายจ่ายประจำเสีย 2.5 ล้านล้านนะครับรายจ่ายประจำคืออะไรบ้างก็พวกเงินเดือนข้าราชการและวิสาหกิจอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นรายจ่ายประจำเนี่ย 2.5 ล้านล้านนะครับ เป็นเงินจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังเนี่ย 1.1 แสนล้านบาทนะครับรายจ่ายการลงทุนเนี่ย งบลงทุนเนี่ยมีประมาณ 700,000 กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็จ่ายชำระคืนเงินกู้เนี่ย ประมาณเงินต้นนะครับประมาณแสนกว่าล้านบาทนะครับอันนี้คือ เขาปี 67 เนี่ย ก็มีการตั้งงบประมาณพูดตรงๆว่าขาดดุลนะครับ
อืม
ก็ตั้งงบประมาณไว้ขาดดุลเนี่ยผมดูตัวเลขเนี่ยประมาณสัก 600,000 กว่าล้านนะครับ 695,000 ล้านบาทนะครับลดลงจากปี66เนี่ยประมาณ 0.3% นะครับ ถามว่าวันนี้การตั้งงบประมาณต่างๆเนี่ย เขาตั้งไว้เพื่อชำระหนี้นะครับชำระหนี้ชำระดอกเบี้ยนะครับ หนี้สาธารณะเนี่ยครับ เมื่อวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีกว่า11ล้านล้านบาทนะครับเรามีหนี้สาธารณะกว่า11ล้านบาทนะครับก็คิดเป็น
อืม
62.1 ของ GDP นะครับ ดังนั้นจึงต้องมีภาระในการ ชำระเงินต้นเงินกู้เนี่ยครับประมาณสัก110,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นดอกเบี้ยเนี่ย 220,000 กว่าล้านบาทนะครับก็ รวมแล้วเนี่ยมีภาระในการชำระเงินต้น และก็ดอกเบี้ยนะครับหนี้สาธารณะเนี่ยคิดแล้วก็ประมาณสัก 300,000 กว่าล้านบาทอันนี้ครับของใน
อืม
อืม
กรอบงบประมาณนะครับ
อ่าครับ
ส่วนกระทรวง ไหนนะครับก็ที่ได้งบประมาณเยอะๆนะครับ ผมว่าก็ต้องมีกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงกลาโหมแล้วก็กระทรวงคมนาคมอันนี้ได้งบประมาณเกินแสนล้านนะครับ
อืม
อืม
ก็มหาดไทยในปีนี้ได้ไป 300,000 กว่าล้านบาทนะครับ
อืม
แล้วก็กระทรวงศึกษากระทรวงการคลังอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ งบกลางนะครับงบกลางเนี่ย ปีนี้ได้ประมาณ 600,000 กว่าล้านบาทเพิ่มขึ้น จากปี 66 เนี่ยประมาณ 2.1% อันนี้คือภาพ กว้างๆของงบประมาณ ปี 67 ซึ่ง จะถกกันใน วาระแรกเนี่ยประมาณวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 นี้นะครับมกรา
สัปดาห์หน้าเลย
นะครับเพื่อให้ทันมีงบมาใช้จ่ายเนี่ยน่าจะราวๆเดือนเมษาพฤษภาโน่นถึงจะมีการจัดซื้อจัดจ้างโครงการของภาครัฐนะครับ
อืม
อืม
โครงการใหญ่ๆเนี่ยต้องรองบประมาณปี 67 นะครับตอนนี้ก็ใช้เรื่องเงินเดือน โครงการเล็กๆน้อยๆไปก่อนแต่ว่ายังไม่มีเงินเม็ดเงินก้อนใหญ่ มาจับจ่ายต้องรองบปี 67 นะครับ
อืม
อืม
กว่าจะผ่านวาระแรกกว่าจะผ่านสวอะไรต่างๆเนี่ยกว่าจะใช้เงินได้เนี่ยประมาณสักเมษาพฤษภาซึ่งถือว่าปีนี้ล่าช้ามากเลยก็มาจากหลายปัญหาด้วยกันอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ปัญหาเรื่องการเลือกตั้งช้า
อืม
การจัดตั้งรัฐบาลช้ามันก็เลยช้ามาหมดเลยนะครับอันนี้ ก็กว่าจะมีเงินเม็ดเงินปี 67 มากระตุ้นเนี่ยก็น่าจะราวๆเมษาพฤษภานะครับ นอกจากเรื่องงบประมาณปี 67 แล้วเนี่ยก็ รัฐบาลเนี่ยก็คงจะผลักดันนะครับร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านนะครับ
อืม
กู้เงิน 500,000 ล้านเพื่อเอามาใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็คิดว่าคงจะรีบผลักดันเนี่ยภายในเดือนมกราคมนะครับเพราะยังมีอีกหลายขั้นตอนแล้วรัฐบาลเนี่ยเขาจะตั้งใจเนี่ยจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยน่าจะประมาณเมษาพฤษภาเหมือนกันนะครับไม่อยากจะให้ล่าช้าไปกว่านี้นะฮะ
อืม
คือจากเดิมเนี่ยเขากำหนดไว้พฤษภาแต่ดังนั้นเนี่ยมกราเนี่ยก็ต้องเอาเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุม
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรแล้วเรื่องพรบกู้เงิน 500,000 ล้านในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงต่อจากเรื่องงบประมาณปี 67 นะครับเรื่องต่อมาก็คือ ที่ทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ย
อืม
ตั้งคำถามก็คือเรื่องการแก้ รัฐธรรมนูญนะครับแก้รัฐธรรมนูญปี 60 เป็นรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ คือเท่าที่ผม รับฟังมาเนี่ยครับคือพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลเนี่ยเขาคงไม่ให้เลื่อนไปจาก ภายในเดือนมกรานี้แน่นอนคือข้อสรุปในการทำประชามติเนี่ยตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วคำถามอะไรมีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะนำเข้าสู่การ พิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยหรือครม.เนี่ย ภายในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ภายในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนเพราะว่า ถ้าช้าไปกว่านี้เขาจะถูกตั้งคำถามถูกต่อว่าต่างๆนานาว่าถ่วงนะครับว่าถ่วงเวลานะครับรัฐบาลถ่วงเวลาในการแก้รัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นภายในเดือนมกราคมนี้เนี่ยเขาจะเอาเรื่องการ ทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเข้า ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเพื่อ จัดสรรงบประมาณไปให้ คณะกรรมการเลือกตั้งนะครับหรือกกต.เนี่ยจัดทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับคือครม.ต้องไฟเขียวนะครับพูดตรงๆภายในเดือนมกราคมนี้นะครับวันไหนก็แล้วแต่หลังจากนั้นนับไปอีก90วัน เพื่อให้กกต.ทำประชามติ เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้คือสองเรื่องหลักๆของเดือนมกราคม
ครับ
เรื่องงบประมาณ เรื่องพรบกู้เงิน 500,000 ล้านโครงการดิจิตอล เรื่อง แก้ไขทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งจะต้องจบภายในมกราคมนี้อย่างแน่นอนคือในส่วนของคณะรัฐมนตรีเรื่องต่อมาก็คือ
อืม
กลางเดือนเนี่ยประมาณเดือนวันที่15ถึง19มกราคมนะครับ นายกเศรษฐานะครับนายกเศรษฐาก็ มีโปรแกรมเดินทางไปร่วมประชุม World Economic Forum นะครับที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องของการประชุมของนักธุรกิจอะไรต่างๆผู้นำประเทศนะครับซึ่งนายกเศรษฐาเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะเอาเรื่อง โครงการแลนด์บริดจ์ไปโรดโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจาก ไปโรดโชว์มาแล้วที่ การประชุมเอเปกที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ไปโรดโชว์มาแล้วที่ญี่ปุ่นในการประชุมอาเซียนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ กลางเดือนหน้าเนี่ยนายกจะไปประชุมที่เมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ ก็จะเอาเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยไปโรดโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับก็
อืม
คราวนี้ก็น่าจะจบแล้วเรื่องแลนด์บริดจ์นะครับก็เป็นที่รู้กันทั่วโลกแล้วว่าประเทศไทยกำลังจะทำโครงการแลนด์บริดจ์นะครับก็ นายกก็จะเอาไปโรดโชว์ที่ การประชุมที่เมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ในกลางเดือนหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่ต่อจาก ที่นายกไปประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คือวันที่ 24 มกราคมนะครับอันนี้ หลายคนเนี่ยกับจับตามากเลยเพราะว่า
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีการจะวินิจฉัยคดีนะครับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล คดีถือหุ้น ไอทีวี นะครับคดีถือหุ้น ไอทีวี ก็ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่า จะออกไปทางใดก็รอดูอีกทีหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ 31 มกราคมก็คือสิ้นเดือนนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดีนายพิธานะครับและพรรคก้าวไกลหาเสียงว่าจะแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 นะครับ ก็คือปลายเดือนเนี่ย คุณพิธาและพรรคก้าวไกลเจอ2เรื่องเลย ก็ต้องลุ้นนะครับว่าผลจะออกมารูปแบบไหนนะครับอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับการเมืองในเดือนมกราคมนะครับนอกจากเรื่องงบประมาณนะครับเรื่องพรบกู้เงินนะครับเรื่องครม.ไฟเขียวเรื่องการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็เรื่องของคุณพิธากับพรรคก้าวไกลที่จะเจอ2เรื่องใหญ่มากๆนะครับ ก็ต้องดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นอย่างไรในพรรคก้าวไกลนะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูด้วยครับ
อ่ะ ครับโอ้ยแต่ว่าเห็นว่าคิวเนี่ยประเด็นร้อนๆหลายเรื่องเลยนะเรื่องงบประมาณเรื่อง
ครับ
24มกราหุ้นสื่อ31มกราแก้ 112
ครับ
อืม
ชะตากรรมพรรคก้าวไกลนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ